โย่ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเอง Minwa ก็ผมกลับมาแล้วนะ แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมทำค้างไว้ก็คือเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว เกือบจะ 4 เดือนแล้ว ซึ่งมันนานมาก ถ้าคุณสงสัยว่าผมหายไปไหนมาเนี่ย ก็คือจริงแล้วผมแค่ ขี้เกียจทำ ก็คลิปนี้ผมจะมาทำต่อเป็นการ์ดธาตุไฟ 3 ใบ ก็คือมีไม้ขีดไฟ มีไอ้รองเท้าไฟ แล้วก็มีมังกรพ่นไฟ ใช่ 3 ใบนี้ ก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูเลยละกัน ไป เฮ้ย เดี๋ยวดิ ลืมเปิดรายการ แล้วก็นี่คือรายการสร้างเกม เดอะซีรีส์ EP ที่เท่าไหร่วะ 3 แหละ มั้ง 3 มั้ง โอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย สำหรับสิ่งแรกที่ผมจะทำเนี่ย ก็คือผมจะวาดภาพการ์ดก่อน โดยโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยคือโปรแกรม Aseprite เป็นโปรแกรมสำหรับวาด Pixel Art โดยเฉพาะเลย โอเค ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ตรงนี้ก็นั่งวาดไปยาวๆเลย โอเค พอวาดการ์ดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาภาพการ์ดใหม่เนี่ยโยนเข้าไปในโปรแกรม Godot อ๋อ แล้วก็ดูมาถึงตรงนี้ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไหนผมบอกว่าจะทำ3ใบ แล้วทำไมถึงวาดแค่2ใบ ไอคลิปที่วาดการ์ดมังกรมันหายไปไหน ผมก็จะบอกคุณไว้ตรงนี้เลยว่า นั่นน่ะสิ <laughs> มันหายไปไหนวะ ผมว่าผมก็อัดไปแล้วนะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าก็โยนภาพมังกรเข้าไปในโปรแกรมด้วย ทีนี้ก็ถึงเวลาของการ เขียนโค้ด โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนโค้ดกันเนี่ย ผมจะขออธิบายความสามารถของการ์ดไม้ขีดไฟก่อน ไม้ขีดไฟเนี่ย หลังจากที่คุณใช้แล้วใช่ไหม มันจะให้คุณเลือกช่องที่อยู่ติดกับคุณมาแบบนี้ ทีนี้พอคุณกดเลือกช่องเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ช่องนั้นน่ะติดไฟ ซึ่งไอการติดไฟเนี่ยก็คือเวลาที่มีผู้เล่นไปตกช่องที่ติดไฟอยู่ ผู้เล่นนั้นน่ะจะได้รับสถานะเจ็บ2 ซึ่งสถานะเจ็บเนี่ยก็คือถ้าคุณเจ็บครบ4เมื่อไหร่ก็จะตาย แล้วก็กลับไปเริ่มตั้งแต่ช่องแรกใหม่ โอเค ประมาณนี้ โอเค ทีนี้กลับมาที่การเขียนโค้ด การเขียนโค้ดเนี่ยจริงแล้วมันไม่ยากเลย เพราะว่า เกมผมอะผมเคยทำการ์ดประเภทที่มันให้เลือกช่องแบบนี้มาแล้ว ทีเนี้ยผมก็แค่เอาโค้ดที่เคยเขียนแล้วอะมาดัดแปลงแก้ไขนิดเดียวให้มันกลายเป็นติดไฟแทน เท่านี้ผมก็จะได้การ์ดไม้ขีดไฟอย่างง่ายดาย หรือเปล่าวะ นี่นะครับ แล้วก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับผม นี่ครับ ให้สีน้ำเงินเดินตามไปก่อนครับ 5 ช่องครับผม เดี๋ยวรอสีแดงทอยสักครู่นะครับ นี่นะ ไม้ขีดไฟนะ เดี๋ยวใช้ให้ดู นี่กดเลือกช่องอย่างนี้ นี่ติดไฟ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันกดได้อยู่วะ เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ฮัลโหล อ้าวเฮ้ยแปลกๆกันเนี่ย ใช้การ์ดดิใช้ไม่ได้ด้วยโอเคปิดเกมเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณอาจจะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวผมอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้คุณฟังคืออย่างนี้จากในคลิปที่คุณดูเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติได้อยู่2อย่างด้วยกันอย่างแรกเนี่ยก็คือทำไมสีแดงมันทอยได้4แล้วถึงไม่เดินใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมต้องการให้มันทดสอบเกมง่ายผมก็เลยสามารถเซตแต้มมันได้ไว้ให้เดินกี่ช่องอันนี้คือปกติ กับอีกสิ่งหนึ่งที่มันผิดปกติก็คือทำไมพอใช้การ์ดเสร็จแล้วมันยังถึงกดเลือกช่องได้อยู่แถมมันไม่สามารถเล่นต่อได้ด้วยใช่ครับแน่นอนว่าปัญหาตรงนี้เกิดมาจาก ผมลืมใส่โค้ดให้มันซ่อนปุ่มหลังจากที่ใช้การ์ดเสร็จ ใช่มันแค่นั้นแหละจริงๆ โอเคทีนี้ก็ไปดูผลลัพธ์อีกรอบกัน นี่แหละครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการ ดูสดๆนะครับผมอันนี้แบ่งให้ดู2จอเลยนะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับสีแดงเดินเสร็จปุ๊บใช้ไม้ขีดไฟ ใช้นี่แล้วก็กดนี่เป็นไงคราวนี้ก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวตัวให้ดูนี่เห็นไหมได้เจ็บ2โอเคใช้งานได้แหละโอเคพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็คงจะคิดว่าไม้ขีดไฟเนี่ยก็คงจะเสร็จแล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าไม้ขีดไฟเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขของมันก็คือช่องที่คุณจะสามารถเลือกได้อะมันจะต้องไม่มีผู้เล่นอยู่ ซึ่งหมายความว่ามันจะเกิดกรณีที่มันไม่มีช่องไหนให้เลือกเลยและซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันต้องขึ้นเตือนผู้เล่นว่าการ์ดใบนี้จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ผมก็เลยต้องไปเขียนโค้ดเพื่อตรวจสอบว่าเวลาที่คุณใช้ไปแล้วอ่ะมันมีช่องให้เลือกหรือเปล่า ก็ขอเวลาเขียนโค้ดสักครู่หนึ่งนะครับ แนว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  แนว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  แนวแนวแนว แนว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  แนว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  ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมคือพิธีกรนะครับ เดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าการ์ดไม้ขีดไฟเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นเตือนผู้เล่นได้หรือยังนะครับ โอเคครับผมเริ่มมาที่สีน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับเดี๋ยวให้สีน้ำเงินเดินไปที่2ช่องนะครับ จากนั้นมันก็จะข้ามตาสีแดงนะครับสีน้ำเงินถอยอีกรอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสีแดงเนี่ยจะเดินไปที่3ช่องนะครับเพื่อให้มันลงตัวลงล็อกพอดีแล้วก็นี่นะครับไม้ขีดไฟนะครับ แล้วก็นี่คือผลลัพธ์ครับผมก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นเตือนผู้เล่นแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ โอเคครับผมเท่านี้ไม้ขีดไฟก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย ตัวอย่างตอนต่อไป การรองเท้าไฟที่มันทำยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ดูเหมือนว่าผมจะเจอปัญหาซะแล้วสิ ตอนต่อไป สู้ไปด้วยกัน ไอสิ่งนั้นมันมาแล้ว พอละเขิน ไปไปไป